นี่ก็มีโอกาสลงมาถ่ายคลิป กับช่องพาหาพาม่วนนะครับ ก็ เบิ่งขั้นตอนนะครับ ตัวนี้ คือเฮาใส่แล้วใส่ใหม่ก็คือสิใส่เป็นเบิดทุกคนอยู่ดอกนะครับ ใส่แล้วเฮาก็มาใส่ตัวนี้ก่อนตัวนี้ แล้วก็ทางหลังนี่เฮาสิวัดมา125นะครับ เป็นกองหลัง แล้วก็ตัวนี้เฮาก็เว้นระยะห่างประมาณนิ้วหนึ่งเป็นขั้นแรก แล้วก็ ขั้นสุดท้ายเฮาวัดมา125ก็เพื่อมานิ้วหนึ่งคือกัน บัดนี้เฮาก็สิมาหารช่องนะครับเย็ดขันนี่ก็คือ เฮาใส่แล้วเฮาก็เอามาวางไว้ทางเทิงนี้เลย วางไว้ทางเทิงนี้ เฮาก็มาหารว่าช่องมันเท่าใด วิธีหารก็บ่ยากครับ ก็แค่ ใส่ขันแรกเฮาก็มาส้นตลับเมตรไปหาตัวสุดท้าย ส้นทางนี้ แล้วก็มาใส่หลังทางนี้นะครับ ว่ามันได้เท่าใดตัวนี้ได้อยู่6 เมตร 30เฮาก็เอาขันมาว่าง หารออกมาแล้วมันได้เมตร5 เซนนะครับ นอกใส่ในก็คือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับ ถ้านอกใส่ในนี่เฮาหารง่ายๆ ก็คือส้นหันมาใส่หลังทางนี้ มันสิได้เป็นนอกใส่ในนะครับ แล้วก็หารกันแล้วมันสิได้105 เซนเฮาก็ไปแต่ละเมตรส้นนี่ มาได้ทางนี้ มันสิได้เมตร5 เซนมันก็ลงโตพอดีนะครับ บัดนี้เหลือขั้นตอนการตัดขันนะครับ ขั้นตอนการตัดขันนี่ก็คือเฮาวัดลงจากนี้ นี่ครับ15 เส้น จากพินเรือนี่ลงไป15 เส้น ถึงหลังขัน นี่ครับ ถึงหลังขันนี่ตัวนี้ผมตัดใส่ตัวกลางให้เบิ่งก่อน บัดนี้เดี๋ยวผมสิ ตัดให้ได้เบิดซุโต ตัดได้เบิดซุโตแล้วก็จังเบิ่งอีกนะครับ ต่อไปครับผม ครับผมบัดนี้เฮาก็ตัดขันว่างขันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตัดเข้ามุม ตัดเข้ามุมแจบแล้วหาร ลงโต95แล้วนะครับ มันจะลงโต95พอดี นี่ครับ เฮาว่างขันขันม้วนใสล่ะครับม้วนทั้งเทิงเฮาสิแกะออกอยู่ เดี๋ยวยึดขันยึดหยังแล้ว ยึดขันให้มันอยู่โตเฮาก็จังแกะออกนะครับ ตัวนี้คือ ปาดขันใส่ให้มันแจบ ก็เหลือ ตัดตูใส่ครับ แล้วก็ยึดเหล็ก เดี๋ยวโตเหล็กนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ เดี๋ยวสิยึดแบบใด ยึดตูยึดเหล็ก เดี๋ยวจังเบิ่งอีกครับบัดนี้ ครับผม ครับผมก็ถึงขั้นตอนการ บางหันเฮาก็ใส่ขันนะครับบัดนี้ก็เป็นการมาใส่หัวเรือ นี่ครับ ผมตัดไม้อัดใส่ บัดนี้ก็เบิ่งทางในมันครับบัดนี้ นี่ครับ ผมเฮ็ดโครงไม้รับไว้แนวนี้ นี่ครับ เฮ็ดเป็นโครงไม้รับไว้ นี่ครับ อาจจะเฮ็ดเป็นโครงไม้รับไว้นะครับ บัดนี้ก็ยึดโครงไม้ ยึดโครงไม้แล้วเฮาก็เอา ตัวกล่องนี่วางนะครับ เฮาก็ตัดแต่งให้มันเข้ารูปนะครับ นี่ครับ ตัดแต่งเข้ารูป บัดนี้ก็ ตัวนี้ เฮาก็มาปาดยึดเอาตูนะครับตัวนี้ เป็นที่กันน้ำ ระหว่างห้องเรือนะครับ เฮาจะใส่ตัวเป็นตัว นี่คือ นี่ขั้นแรกนี่บ่มีครับขั้นกจ ขั้นกจนี่บ่มีนะครับ บัดนี้ขั้นที่สองนี่มี ตัวนี้เป็นขั้นกันน้ำหรือขั้นอตูถ้าภาษาอีสานเอิ้นนะครับ อตูนี่ขั้นนี้ก็บ่มีนะครับ ขั้นถัดไปนี่จังมี นี่ครับ ตัวนี้เหลือเฮาสิยิงน็อตอยู่ครับ นี่ครับบ่ทันได้ยิงน็อต นี่ครับ มาตัดแต่งให้ได้รูป เข้าอันนี้ เข้าได้ตามรูปตัวนี้บ่มีเห็นไหมครับ แล้วก็มาตัวนี้ก็ มาตัดแต่งให้เข้ารูป เข้ารูปแล้วก็สิยิงน็อตนะครับ บัดนี้ก็มาถึงกล่องทางหลัง กล่องทางหลังกับสูตรเดียวกันครับ ตัวนี้ ตัดแต่งให้เข้ามุม เห็นไหมครับตัวนี้เป็นปิดกล่องล่มด้านหลัง กล่องนี้ก็ยังบ่ทันได้ยึดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ บัดนี้เราก็ เอาตัวนี้มาแปะยึดบัดนี้เดี๋ยวหุ้มไฟเบอร์ยิงน็อตแล้วก็หุ้มไฟเบอร์นะครับ แล้วก็กล้องหลัง เราก็ มีโค้งคือกันครับ นี่ครับ มีโค้งใหม่คือกัน นี่ครับเดี๋ยวสิว่าเห็นบ่เต็มๆนี่ครับ โค้งนี่โค้งใหม่เฮา วางโค้งใหม่แล้วก็ยึดโค้งใหม่เรียบร้อยเฮาก็เอาอันนี้ลงคือเก่าแล้วครับ นี่คือเป็นรูปเป็นร่างมัน เดี๋ยว ขั้นต่อไปนี่ สิเป็นการ หุ้มไว้นะครับ นี่ครับ การเฮ็ดไม้ตัวนี้สิ slope ตัวนี้ประมาณ2เซนนะครับ ตรงจุดนี้ขึ้นมา2เซน แล้วก็มา เฮา slope มานี่ ตัวนี้ประมาณ4เซน เห็นไหมครับความแตกต่างมันจะ slope มานะครับ มันจะความสวยงามครับแล้วก็น้ำเวลาน้ำขังนี่มันสิบ่ได้ขังนะครับมันสิไหลลงมาพี่เลย ไหลลงมาคอจอเลย นี่ครับ เรือไฟเบอร์เป็นหยังคือต้องมีตัวนี้นะครับนี่ตัวขันตัวนี้ เรือไฟเบอร์นี่เทื่อมันเมินนะครับ ถือน้ำแล้วเทื่อมันเมิน บางคนเคยใส่แล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าที่ผมเฮ็ดนี่เฮ็ดพักนี่ไว้ คือกันมันเมินมันสิบ่คือเรือไม้นะครับ ครับบัดนี้ก็ต่อจาก อันตัวนี้เฮาก็สิ ยึดไม้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสิเอาน้ำยามาใส่ แล้วก็ตัวนี้คันนี้นี่เฮาอย่าเพิ่งใส่นะครับ ม้วนนั้นใส่ได้เบิดยกเว้นหัวท้ายนะครับเฮาสิยาตัวนี้ก่อน ยาตัวข้อจอนี่ก่อน นี่ครับตัวนี้เฮาก็ยิงน็อตแล้วครับ ยิงไว้เมื่อวาน ยิงน็อตอันมองตู้มัน บัดนี้เฮาก็สิ ยิงน็อตตัวนี้แล้ว ตัวนี้เฮาก็สิยาไฟเบอร์คือกันนะครับเอาใยตัวนี้มาโปกแล้วก็น้ำยาลง ปิดไว้บ่ให้น้ำเข้านะครับ นี่ครับข้างหลังนี่ก็เฮ็ดคือกัน ข้างหลังนี่ก็ใส่ตัวนี้ ตัวนี้เฮาก็ถอดออกก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่เฮาต้องยาตัวนี้ก่อน บัดนี้จังเอาตัวนี้มาวาง พร้อมกับกล่องนะครับ บัดนี้ผมสิสมน้ำยาเฮ็ดเลยได้อครับบัดนี้ นี่ครับ <coughs> สมน้ำยาตัวนี้ น้ำยานี่เฮากะประมาณซ้ำนั่นนะครับตัวนี้ก็อยากเหลืออยู่ดอก แล้วก็ตัวนี้ อากาศมันดีเฮาก็บ่ต้องถึง เครื่องฝานะครับ หรือถ้าอยากเร่งก็ เพราะว่าตัวนี้มันอันนี้อยู่ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแล้วไว เฮาสิยึดไปก่อนนะครับบัดนี้เฮาจังสิปิด กล่องหัวกล่องท้ายยาอีกเทื่อหนึ่ง น้ำยาก็บ่ได้เฮ็ดโดนมันก็อยากใสแล้วล่ะ นี่ครับ ตัวนี้เฮาก็ ลงน้ำยาใส่ผ้าไว้ นี่ครับบัดนี้เฮาก็วางแผ่นกล่องนี่ครับเฮาก็ยิงน็อตไว้ นี่ครับยิงน็อตซื้อไม้คันที่เฮาห้องนั่นล่ะ บัดนี้เฮาก็จะมา ลงน้ำยาเลยบัดนี้ เที่ยวนี้ใส่เป็นลูกกลิ้งเลยครับเพราะว่าหนามันใหญ่ หรือถ้าเป็นใส่แปรงก็ได้แล้วแต่ผู้ถนัดนะครับ รอบแรกก็แล้ว ครับรอบแรก เดี๋ยวลงรอบสองเลยก็ได้ นี่ครับสำคัญนี่ ช่วงหัวมุมนี่เขาเด็ดออกเลยครับ เวลาเขามุมมันจังบ่ยาก เด็ดผ้าออก เวลาเขามุมมันจังบ่ยากนะครับ เวลานี่ดึงผ้าตัวนี้ออกมา เดี๋ยวมันสิหันตัวนั้นลงมันสิบ่แจก อันนี้เราก็ฉีกตามรูปนี่แหละครับ ฉีกตามรูปโค้งมัน ตัวแผ่นเหลือนี่เราก็ไปใส่ทางหลังได้ ตัวนี้ให้ใหญ่กว่าชั้นแรก จักหน่อย ตัวนี้ชั้นสองคือว่าแล้วเลย ก็ถ้า มักถ้าจั่งใดก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อคลิปหน้าสิบ่ได้พลาดเพราะว่าผมก็ บ่ค่อยมีเวลาได้ลงมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่ายากการยากงานคือกัน ครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับน้ำยาก็แห้งแล้ว ที่เฮารีดกล่องหัวไว้นะครับ รีดกล่องหัวไว้ครับนี่ น้ำยาตัวนี้ก็แห้งแล้ว นี่เป็นข้อจอนะครับ ข้อจอแต่ว่าขันตัวนี้นี่ ผมสิยังบ่ทันยึดนะครับนี่ ขันตัวนี้ยังบ่ทันยึดต้องคัดม้วนนี้ก่อนคัดรายละเอียดทางในก่อน จังสิยึดก็ยึดแบบนี้แหละครับนี่ คือเฮา เอาไฟเบอร์ปกหัวขันแนวนี้แต่ว่าตัวนี้มีเหล็กตัวนั้นบ่ได้มีเหล็กนะครับ นี่ ไฟเบอร์ปกตัวนี้บัดเฮายกออกจากแบบเฮาจังสิได้ยิงน็อตนะครับ บัดนี้ก็ เบิ่งรูปเต็มๆเลยนะครับบัดนี้ ตัวนี้คือ ตัวนี้ แล้วขั้นตอนการ ใส่ขันนะครับแล้วก็ยึดตู แล้วก็เฮ็ดกล่องหัว กล่องท้ายนะครับ กล่องล่มเรียบร้อยแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปที่เฮ็ดกล่องเฮ็ด ยึดขันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก็ ติดตาม ใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนี่เฮาก็สิ เป็นถอดเรือออกจากแบบนะครับ ถอดเรือคือเฮาต้อง นี่ครับน็อตตัวนี้ ที่เฮายิงไว้ ฝั่งละ 7-8 ตัว เฮายึดไว้นะครับให้มันเข้าทรงเรือแล้วก็ไม้ที่เฮายึด ทั้งเทิงนี่เฮาก็เอาออกแล้ว แกะออก ก็เหลือแต่ตัวน็อตทางข้าง ถ้าให้มันแห้งครับบัดนี้ผมก็ สิมายกออก ก่อนสิยกออกก็ต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ยึดขันตัวนี้ก่อน ยึดขันตัวนี้ มันต้องคัดรายละเอียดตัวนี้นะครับ คัดรายละเอียดแล้วก็ยึดขันจึงยกออกได้ ก็ถ้าผู้ใดมักก็ กดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อครับ แล้วก็ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าจังใดก็ฝากนำแหน่เด้อครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาในที่นี้ด้วย ครับผมกราบสวัสดีครับ